มาทดสอบเที่ยวแรกพร้อมออกจากซองสตาร์ทนะครับ ชมเลยนะครับชมเลยนะครับ
Number 4, Love Me Tender, who takes the lead. Flying Fable is in second.
เป็นม้าใหม่ๆนะครับ
In third is Okenai in front of Jacob. Gap of 5, 6, 10 lengths in front of Great Will, and it's currently
โค้งไป3นะครับก็แน่นอนนะครับ
as they are
เลิฟมีเทนเดอร์นะครับก็นำตามด้วยติดกันมาก็คอกเดียวกันแล้วครับ ดูได้นะครับ Fly Me to the Moon นะครับ ขณะนี้นะครับเลิฟมีเทนเดอร์เป็นตัวนำอยู่ประมาณสักช่วงตัวกว่าๆนะครับ Fly Me to the Moon ตามติดกันเข้ามานะครับ Flying Fable นะครับเป็นม้าใหม่ๆสายเลือดดีทางตรงขยับกรรมการจับเวลานะครับอย่างระมัดระวังวันนี้พื้นสนามค่อนข้างจะปกติดีมากนะครับ Love Me Tender ยังเป็นตัวนำนะครับ Fly Me to the Moon นะครับตามด้วย Flying Fable นะครับขยับด้วยนะครับ ขยับนะครับขี่ด้วยนะครับอย่างระมัดระวังขยับนิดๆนะครับต้องขยับนะครับผู้ขี่ม้าต้องขยับนะครับ Love Me Tender นะครับเริ่มแรงขึ้นมานะครับ Fly Me to the Moon นะครับแรงขึ้น ม้าออกแล้วนะครับทดสอบในเที่ยวที่2ขณะนี้ นะครับสีแซมโดดมาตัวหน้านะครับ ก็ทิวดอเกรนะครับแรงแซงทางในมาก็ Fly Away นะครับ เอาละครับดาร์กช็อกโกแลตนะครับ3ตัวหน้านะครับ ตัวใน Fly Away ตรงกลางดาร์กช็อกโกแลตนะครับตัวนอกทิวดอเกรนะครับตามไปด้วยรุ่งทองกลุ่มหลัง โค้งไป3จะป้าย4ขณะนี้นะครับนำอยู่ครึ่งช่วงตัวสูสีคู่ขี้3ม้านะครับขณะนี้ Fly Away เป็นตัวนำคู่ขี้กับดาร์กช็อกโกแลตด้านนอกนะครับ Fly Away เป็นตัวนำทิวดอเกตัวที่3นะครับ โค้งออกทางตรงผู้ขี่ต้องขี่อย่างระมัดระวังนะครับจับเวลาด้วยระมัดระวังด้วยนะครับสามม้าคู่ขี้กันมา Fly Away ตัวในดาร์กช็อกโกแลตตรงกลางด้านนอกทิวดอเกต้องขยับนะครับจับเวลาด้วยขณะนี้ทิวดอเกผ่านขึ้นนำแล้วนะครับทิวดอเกเป็นตัวนำ Fly Away ที่2ดาร์กช็อกโกแลตที่3นะครับ ตามมาด้านในก็เป็นลุงทองตัวที่4นะครับม้าพิชัยตัวที่5ก็ทิวดอเกนำเข้าป้ายไปตามด้วย Fly Away นะครับดาร์กช็อกโกแลตนะครับ รุ้งทองม้าพี่ชัยนะครับ ตามนี้นะครับ รุ้งทองแซงด้วยนะครับ มาทดสอบในเที่ยวที่ 3 ออกซองสตาร์ทครับ ช่วงแรกนะครับคู่ขี้เป็นกลุ่มนำกันนะครับสามม้านะครับด้านในแรงขึ้นมานะครับ
And it's still number 2 Joshua who has lost a lot of ground.
อันนี้บูรินสตาร์เป็นตัวนำนะครับตามด้วยเซอิโซนะครับตามไปติดคู่หน้านะครับ
2, 3 lengths to see the third and fourth horse.
ที่โค้งป้าย2ป้าย3ป้าย4ต้องระมัดระวังด้วยนะครับระมัดระวังด้วยขณะนี้บุ๊กลินสตาร์คู่ขี้กับเซอิโซนะครับด้านนอก ขยับอย่างระมัดระวังด้วยนะครับโค้งป้าย2ออกทางตรงขณะนี้นะครับบุ๊กลินสตาร์คู่ขี้กับเซอิโซคู่หน้านะครับ
Brooklyn Star launched strongly inside by Jatupon. It is between
ด้านนอกผ่านขึ้นนำไปนะครับเซอิโซด้านในบุ๊กลินสตาร์ด้านนอกกำลังแรงมาอีกหนึ่งม้านะครับ
and Danny Boy. It is Seiso who has
ก็ แบ็กไอริสแดนนี่บอยนะครับ ยังคงนำอยู่เหลื่อมกันนิดๆนะครับเซอิโซบุ๊กลินสตาร์นะครับ
Irish in front of
แบ็กไอริสนะครับตามด้วยแดนนี่บอยนะครับเข้าที่4ไป กลุ่มหลังต้องขยับด้วยนะครับกรรมการจับเวลาระมัดระวังด้วยนะครับบุญช่วยนะครับลอล่านะครับ อีกหนึ่งม้าสุดท้ายขยับด้วยนะครับจับเวลานะครับ